หายใจออกท้องสอง จากนั้นวางแขนขา หายใจเข้าวาดมือ พนมมือ หายใจออกถลำลงมือมา วางมือไปที่พื้น และวาง หน้าผากชิด หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะหายใจออกจำแบะ จตุเรา หายใจเข้า สุนัข หายใจออก สุนัข มองตรงไปด้านหน้าจำไขว้ขาวางสะโพก สุปฏิโมกขา วาง หายใจเข้ายกส้นเท้าขึ้น ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจออกวางสะโพกลงนะคะจากนี้ต่อไปเราจะยกขาขวาหายใจเข้ายกขาขวา มาพาดขาซ้ายนะคะหน้าขา ประสาน หายใจเข้ายกอก หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า ค้างท่าไว้นับหนึ่ง อกยังตึงอยู่นะคะยังตึง โอ้ไม่ได้เลยเนี่ยนับสองไม่ นับสาม นับสี่ และห้า หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออกมาประสานหายใจเข้ายกขาซ้ายค่ะและหายใจออกนะคะ หนักข้างๆเท้าต้องมาซอกตรงนี้เชิงขา ใช้ภาษา หายใจเข้ายกอก และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกยื่นขาทั้งสองข้าง หายใจเข้ายืดเหยียดกระดุมสะโพก หายใจออกนะคะเอามือทำตะขอที่นิ้วโป้ง หายใจเข้าอีกครั้งยกอก หายใจออกหงายท้องแขนเจ็บ ยืดเหยียด ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงหายใจออกประสานมือนะคะ หายใจเข้าอีกครั้ง ยกอก และหายใจออกพาดอก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกเอามือทำตะขอที่นิ้วโป้ง หายใจเข้ายกอกเข่าตึงศอกตรงหายใจออกพระรามแผงสอนยกขาขวา ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสามแล้วก็ฉีกขาไปด้านข้างนะคะเป็นการออกช่อง นับสี่และฉีกขาไปด้านข้างค้างท่าไว้นับหนึ่งอด นับสอง นับสาม นับสี่และหายใจออกวาง หายใจเข้ายกอกและหายใจ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าเหยียดออกค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และหายใจออก โอเคนะคะจากนั้นพนมบ่า หายใจเข้ายืดเหยียดกระดูกสันหลังคล้องแขนแนบแนว หายใจออกนะคะถลาลงนะคะจากนั้นเราจะทำปลายขา หายใจเข้าอีกครั้งยกอก หายใจออกศอกระนาบพื้นเก็บหน้าท้อง พับ ลง ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัว และหายใจออกผลักขาไปพนมเท้า หายใจเข้ายืดเหยียดกระดูกสัน หายใจออกพนมมือกราบ หายใจเข้ายืดแขนทั้งสองข้างออกไป จากนั้นฝ่ามือนะคะแล้วเราใช้ปลายนิ้วมือประสานที่ปลายนิ้วมือผ่านปลายนิ้วมือ ผ่านไปผ่านไปผ่านไป และ วาง คางค้างท่าไว้นับหนึ่ง เยี่ยมดีขึ้นเลยนะทุกคนนับสอง คางอยู่ กระดูกสันหลังก็ยืดออกไปนับสาม นับสี่และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นมาและหายใจออกเปิด หายใจเข้ายืดเหยียดกระดูกสันหลัง หายใจออกพนมมือ หายใจเข้ายืดแขนทั้งสองข้างออกไป และหายใจออก นะคะเอามือ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และห้าผ่านค่ะ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกนะคะ ยกขาขวามาพาดหน้าขาซ้ายเสริมขาซ้ายขึ้นนะ หายใจเข้ายืดเหยียดกระดูกสันหลัง หายใจออกพนมมือกลางอกนะคะลง เหมือนเดิมนะคะค่ะ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสามเยี่ยม ยังด้วยกับจิงโจ้พี่ฝนนะคะ นับสี่และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกท่าที่สี่ หายใจเข้ายืดเหยียดกระดูกสัน และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัว และหายใจออกกดขานะคะ ฉุก จะโค้งโต๊ะนะคะ หายใจเข้ายกขาขึ้น ค้างท่าไว้นับหนึ่ง เป็น lower back นะคะ นับสอง นับสาม นับสี่และ lower back ค้างท่าไว้นับหนึ่งลงค่ะ นับสอง นับสาม นับสี่และยกขึ้นค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และห้าประสานมือหรือจับที่ เอามือทำตะขอหายใจเข้าเข่าตึงศอก หายใจออกงอค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และหายใจออก โอ้มาคุยกับอาจารย์เป็น ยังไหวอยู่โอเคนะคะจากนั้นไขว้ขาวางสะโพก ตามองต่ำวาง jump back จะถูหลัง Upward dog Down dog จากนั้นนะคะดันตัวขึ้นสู่อุตตราสนะจับ หายใจเข้าท้องคอ หายใจออกท้องแฟบ จากนั้นวางแขนข้าง หายใจเข้าผลักดัน ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง ประกบฝ่าเท้า ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออกนั่งค่ะ เปิดขา นอน โอเคนะจากนั้นมือวางข้างใบหู หายใจเข้ายกใจกันศีรษะปักพื้นหัวค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และห้าวางลง จากนั้นนะคะใช้ศอกดันแขนตัวเองขึ้น จากนั้นนะคะตามองต่ำวางมือเต็มเห็นไหมคะยก จิกไปเท้ายกขาเข้ามา and walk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  โอเคจากนั้นงอขา โอเค one จับ งอขา upward dog down dog and side forward ต่อไปเราจะเป็นท่าอูฐ แต่อูฐชูหนึ่งแขนประกบระนาบใบหูหนึ่งแขนประกบฝ่าเท้า
ยังไงอาจารย์ให้ดูก่อน
นะคะนึกท่าอูฐเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ ลงไป นึกท่า one เอาห้าเข้าใจยังกลับ นะคะโอเคค่ะ หายใจเข้าท้อง หายใจออกท้อง ลงไปเท้าสะโพกไป ผลักตัวไป option A one two เดี๋ยว three four five ชูแขนขวา one เยี่ยม two ทำชนิดดาว ถอย forward เยี่ยม three four and five สลับ ยก one two three four and five จับ ตามองต่ำวางมือเต็มแล้วยกปลายเท้าขึ้น and walk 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 อีกเข้ามาอีกจนฝ่าปลายเท้าจะจิ้มข้อมือ วางขาถูกต้อง ยกขาขวานะคะขาซ้ายที่พื้นหายใจเข้ายกขาขวายืดเหยียดแม้กระทั่งปลายนิ้วเท้า one two แขนงอไม่เยอะนะคะคุณตู้อย่างนั้นเลย three four and five วาง หายใจเข้ายกขาซ้ายค่ะ one แขนไม่งอเยอะ two ลักษณะ hands back three four and five โอเคนะคะ jump back up dog down dog มองตรงไปด้านหน้ายกขาขวานะคะและวางขาวางเข่าหลังทางว่า ให้ไกลตัวให้ไกลตัว ให้เป็นมุมกว้าง หายใจเข้ายืดเหยียดกระดูกสันหลัง ค้างท่าไว้นับหนึ่งดันสะโพกไปด้านหน้าก่อนและดันลำตัวไปด้านนับสอง นับสาม นับสี่และหายใจออกไป โอเคนะคะพอวางลงไปปุ๊บ เหยียดขาไปวางขาวางเข่านะคะ lizard pose งอขา แค่นี้ one two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น กดและหายใจ เหยียดขาออกไป มือทั้งสองข้างหายใจเข้ายกขาขึ้น ยกจิกไปเท้าหลังแล้วพลิกขาออกหน้าขาและหน้า และค่อย ยังไง หายใจเข้ายืดเหยียดกระดูก หายใจออกพนมมือกราบ one two three four and five ประสาน one two three four and five ตามองต่ำวางมือเต็มจิกปลายเท้าหลัง ยกขาขึ้นงอสุด มายุราส one two three four and five jump back up dog down dog หายใจเข้ายกขาซ้ายค่ะ และหายใจออกวางขาวางเข่าลง หายใจเข้าวาดมือ พนมมือ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และห้าตามองต่ำวางมือเต็ม ลองดูสอบมือ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และห้าจิกปลายขา หายใจเข้ายกขึ้น ยืดขาได้ และวาง ถ้าไม่เข้าล็อก จิกไปเท้าหลังยกสะโพกขึ้น พลิกขาหลังหน้าเข่าหัวเข่า หลังขา หายใจเข้ายืดเหยียดกระดูกสันหลัง หายใจค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และห้าประสาน ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และห้าตามองต่ำวางมือเต็มตามองต่ำวางมือเต็มยกขา ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่นะ come back upward dog down dog and child pose เซตต่อไปปทุมอาสนะสัก ลองทำดู
ไม่ต้องลอง
ไม่ก็ใช้ได้ก็ใช้
นี่ไง ลองนะคะ เราจะขาซ้ายพลุบ พลุบพลุบพลุบใช่ไหมจานก็ยังต้องฝึก
มันได้ยังไงได้แค่นี้
ใช่ไหมคะ
ไม่เข้าเลยเห็นไหมไม่แค่เข่าหรอก
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ดูให้มันตลกไง
ขนาดใช้มือยังไม่เข้าเลย
ให้อาจารย์รู้ว่าคุณตุ้มแกล้งอาจารย์ใช่ไหม
ไม่
ไม่ยังไม่ขึ้น
มันไม่ได้จริงมันได้แค่นี้ไง
ฮะดูว่าพอทำได้
ใช้มือยังไม่ได้เลย
แบบดึงหลายจังหวะเหลือเกิน
ใช้มือยังไม่ได้เลย
ขนาดใช้มือยังไม่ถึงเลย
เหรอ ฮะ
อาจารย์มัน
ไม่
โอเค
แต่นี่มัน
พลุบ พลุบ
แล้วยิ่งหยุดไปหลายวันมันไม่ค่อยขึ้นอ่ะอาจารย์
อ่ะพอกดก็ตะแคงตัวอ่ะป้าพรลองป้าพรทำฟูโลตัสนะคะจากนั้นป้าพรวางแขนไกลตัวแล้วกดจะง่ายไหมคะ
ง่าย
ไม่เจ็บใช่ไหม
ทั้งหมดง่าย
โอเค จากนั้นเอามือ
มาลูกมา
มานะคะฟูโลตัสโชว์หน่อยโชว์หน่อย เอามือจับไป
ขนาดใช้มือมันยังไม่ ขึ้นเลยตาเนื้อ ใช่ใช้มือแมลงต้องดัน
ได้
นะคะเอามือจับปลายเท้า ท่าไหว้ครู
พระอาจารย์เอาข้างนี้ขึ้นได้ไหมอ่ะ
นะ
กับเอ๊ะ
อาจารย์ต้องการ
ให้สองข้างไง
เอาขวาทับซ้ายก่อนสิอาจารย์ทำทั้งซ้ายและขวาแหละป้าพร
ไม่ใช่พอขวาทับซ้ายมันเจ็บซ้ายทับขวามันไม่เจ็บ
ไม่เป็นไรนะอาจารย์ให้สองอันไปก่อนนะโอเคหายใจเข้ายกอก หายใจออกพับตัวลงไป one คลายกระดูกสันหลัง two three four and five หายใจเข้าม้วนกระดูกสันหลัง นะคะคางทิ่มไหปลาร้าไว้และหายใจออกกระดูกสันหลังตั้งตรง อัดน้ำมือวาง หายใจเข้า ยกขึ้นมา one two three four and five หายใจเข้ายืดเหยียดกระดูก หายใจออกพนมมือกลางอก หายใจเข้ายืดแขนทั้งสองข้างและหายใจ one เก็บกดลงมานะคะนั่งครึ่งดอกบัวก่อน two three four and five หายใจเข้ายืดเหยียดกระดูก หายใจออกมือขวานะคะวางพื้นมือซ้าย หลัดหน้าอุ่นบิด one two three four and หายใจเข้ายืดเหยียดกระดูก และหายใจออกซ้ายมือ one two three four and หายใจเข้ายืดเหยียดกระดูก หายใจออกเอามือประสานด้านหลังนะคะและจับข้อศอกซึ่งกันและกัน อด หายใจเข้ายกอก หายใจออกพับตัวลงไป one two three four and หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกกด หายใจเข้าชูแขนซ้ายแขนขวา หายใจเข้ายก และหายใจออก ยืดกระดูกสันหลัง
ไปช่วยแม่
one
ลุกขึ้นไม่เอานะ เอาออกมา
two three four and หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออก หายใจเข้ายกอก และหายใจออก one two three
ไม่สบาย
four and หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออกกด หายใจเข้ายกแขนซ้ายนะคะแล้วก็ งอศอกเข้าผลัก one two three four and five another side. One two three four and five วางแขนข้างลำตัวนะคะโคมุขาสนะนะคะมือขวาอยู่ด้านล่างมือซ้ายขึ้นไป หายใจเข้า ยกอกและหายใจออก พับตัว one two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออก another side หายใจเข้ายกอก และหายใจออก พับตัว one two three four หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกตามองต่ำและวางมือเต็มเอาเข่าเดินไปเดินไปด้านหลัง เดินไปจนกว่าศอกปูเห็นไหมคะศอกไกลตัวแขนไกลตัวตามองต่ำวางมือเต็มผลักลงมา one กดหน้าท้องลงต่ำ
เกี่ยวกับก้าสีน้ำเงินมา
two
เสร็จแล้วลูก
three four and five ตามองต่ำวางหายใจเข้าดันลำตัวขึ้น
ถือไว้แบบนี้เดี๋ยวมันหล่นจับตรงนี้ไว้
หายใจออกสลับตำแหน่งมือ
เดี๋ยวแม่มา
สลับตำแหน่งมือ
อย่ากดอย่ากด
ค่ะ one เชิดหน้า two three four and five วาง โอเคลงมาได้ จากเอามือทั้งสองข้างวางให้ไกลตัวผลักกด
ทำได้
เป็น เยี่ยมมากเลยนะป้าสุภาพทนถึงจุดนี้
สองคนแล้วก็ทำได้นี่ทำไม่ได้ โอ้ทำไม่ได้ นี่ถ้าต่ออีกตายแน่
ใช่ไหมอาสนะนั่งจนครบแล้ว
คือถ้าอาจารย์ต่ออีก
ต่อไปไม่มีแล้ว
ทำไม่ได้เลย คือกำลังจะบอกเอ๊ะอาจารย์มีต่ออีกไหมนี่ถ้าเกิดต่ออีกตายแน่
ไม่ ป้าสุต้องภูมิใจเมื่อก่อนแค่สักวินาทีแล้วป้าสุ
นี่ขนาดจะปลดออกยังเจ็บ
แต่เวลาปลดปลดง่ายแล้วนะ
จริงเลยนะ
แต่ถ้าปลดปลดอย่างเมื่อก่อนนี่นะปลดไม่ออก
เจ็บ เพราะว่าเราไปค้ำมันอยู่แบบนี้แล้วมันหลุดง่าย
แต่ขณะฝึกเจ็บไหม
เดี๋ยวกระจกแตกก็เจ็บนะแต่ว่ามันก็ทนได้
นิด แตก
อยู่ในมาตรฐานที่ทนได้
ทนได้
กระจกแตก
เพียงแต่ว่าถ้าต่ออีกแต่เดี๋ยวนี้คือไม่ไหว
แต่อาจารย์มีความรู้สึกว่าตรงเนี้ยยากตรงไหน
ยาก
ให้ความรู้สึกที่
ท้องมันไม่ลง
แย่มากกว่าแบบนี้
แต่โคมุขาที่ช่างมันถึง
แต่คือ
อาจารย์ก็เหมือน กัน
อีกข้างไม่ถึง
เหมือนกันพยายามยังไงก็ไม่ถึง ใช่
เดี๋ยวข้าง
แล้วถ้าลองนั่งเขาควายให้อาจารย์ดูสิอยากจะให้ท่าส่ง ใช่ นั่งให้สวย
ออกกำลังกาย
เนี่ย ไม่มีใครนั่งได้สวยเท่าอาจารย์เลย
อาร์ตี้
พี่ต้องก้มขา
กา
เข่าต้องหัวเข่าต้องเข้ากันเลย
กา
มันไม่เข้า
มันไม่เข้าอ่ะอาจารย์
เข้าใจปะ
ไม่เข้า
แสดงว่าความยืดหยุ่นของเราไม่ได้
ใช่
ได้
เนี่ยได้แค่นี้เอง
ได้แค่นี้
ไหนอาจารย์ดูสิ
ยืนข้างบน
โอเค แล้วถ้าเกิดว่าไขว้ขาขึ้นมาอย่างนี้ล่ะ ให้เข่าจะระนาบอกนี้ล่ะ ปลายนิ้วเท้าทิ่มไว้
เอาไปลูกไป
นั่งได้ไหม
นั่งไม่ได้มันจะหงายหลัง
เอาเขียนไปเลย
มือจำที่ว่า one two เยี่ยมมากเลยคุณ three ไขว้ไขว้ว่ะ นี่คือการไขว้ขาว่ะ พี่สุนั่งไม่ได้เหรอ
นั่งไม่สวย
One
มันไม่สวย
two three four and five จากนั้นนะคะผลักแขนออกมาเห็นไหมเราจะไปสวอาสนะกันแอนจับจตุรังคา อัพรอบ ดาวดอก พอทำไฟขาอย่าลืมนะคะไฟขาไฟขาจับปุ๊บ วาง หายใจเข้าท้องพอง